ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะนะครั้งแรกที่ไปเอาเองนะ แล้วก็ไปให้ยายพอยายเสร็จแล้วยายก็บอกว่าทำอย่างนี้นะอย่างนี้เอามาทำก็ได้นะ อ่ะในพี่จงขึ้นไลฟ์พี่จงพี่เมียพี่เมียเข้าไปพี่เมียกดตรงที่วิดีโอไงเอาต้นปอยังไม่ถึงพี่จงเหรอ <coughs> ไปตรงวิดีโอพี่จงไปแตะตรงวิดีโอลองเข้าไปใหม่ดิต้นปอไม่เข้าเข้าไม่ได้ ไปหาพี่จงแล้วก็ไปแตะตรงวิดีโออ่ะเร็วๆแต่ถ้าสมมติว่าไปตอนเนี้ยมันจะสีแดงโล่นะเหมือนไลฟ์สดเหมือนแม่ไลฟ์สดนี่แหละ <coughs> ไปแตะตรงวิดีโอจะได้เข้าไป ถ้าออกมาแล้วก็กดไลค์ให้พี่ประมาณนะแต่ถ้าเข้าไปไม่เป็นอ่ะเข้าตรงโปรไฟล์แล้วมากดทีหลังก็ได้แต่ถ้าเรากดไลค์ให้เขาอ่ะเราก็ต้องถอยออกมาถอยออกมาก็ว่าเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างไปแตะตรงวิดีโอแล้วจะสีแดงถ้าหลังจากนี้ไม่เป็นสีแดงอ่ะก็คือเป็นเป็นคลิปปกติอะไร เป็นคลิปปกติของพี่จงอ่ะนะ ประมาณนี้ ลองเข้าไปดิ <laughs> ตัวสวยน้องสวยน่ารักขอบคุณค่ะ ผู้ใดเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเข้าดูก่อนเอาเครื่องนี้ไปจอดให้ใครอ่ะมิดจิลี่แล้วลงไปแล้วเหรอ นี่แหละถึงจะขึ้นบ้านตัวเองก็ยัง อ๋อ ของแม่น้องเล ของแม่น้องเล เนาะกด ตามนานแล้วแต่ไม่ขึ้นอ๋อใช่ใช่ แค่ของพี่จงเนี่ยหายากขนาดแม่ไปทุกวันแม่ยังหาไม่เจอเลย ต้องไปหาเมมที่นางมาเมมหลังบ้านอะหรือไม่ก็แชร์ลงกลุ่มอะไปตามตรงนั้นอะของพี่จงของพี่จงนี่หายากมาก พี่จงนี่แหละถ้าสมมติว่าอ่าใครเข้าไปถ้าไม่ใช่ว่าแฟนพันธุ์แท้จะหาไม่เจอของพี่จงเอาเหอะยังไงยังไงนะ เข้าไปปุ๊บถ้าเข้าพยายามเข้าไปไปแตะตรงวิดีโอของพี่จงหายากอันนี้เรื่องจริง แม่บ่นทุกวัน ต้องแชร์ของนางลงอ่ะนั่นจบแล้วจบแล้วไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว จบแล้ว จบแล้วของนางจะไม่นานของนางจะไม่นาน จะไม่นานเลย เนี่ยแม่ไปให้นางสองล่าง ไปสองเครื่อง อือฮะ ลงแล้วถ้าไปถ้าไปทีหลังก็เป็นคลิปธรรมดาถ้าไปตรงเนี้ยถ้าไปตรงอ่าเหมือนไลฟ์สดอ่ะมันจะได้คูณสองเข้าคนเข้าสิบคนจะได้ยี่สิบคน ชั่วโมงอ่ะ ถ้ายี่สิบห้านาทีจะเป็นห้าเอ่อห้าสิบนาทีประมาณเนี้ยมันจะคูณสองหมดเลยหายากหา <laughs> ยอดผักบุ้ง <laughs> เออเนาะหายอดผักบุ้งยังหาง่ายกว่าใช่ไหม <laughs> หายาก <laughs> สดตามง่ายใช่ สดตามง่ายไอพี่เมียเนี่ยมันยาก มันต้องเข้าไปตรงวิดีโอนะเหมือนนะนะเข้าไปตรงวิดีโอ แต่ตรงวิดีโอมันจะแดงโหลแดงหลาเลยแต่ถ้าสมมติว่าผ่านชั่วโมงที่เขาขึ้นเนี่ยจะไม่มีนะเป็นคลิปธรรมดาเลยเออเนี่ยที่เราไปที่เรารีบไปกันก็เหมือนกับไลฟ์สดอะแล้วมันจะได้คูณสองแล้วก็เหรียญขึ้นเร็วมาก เนี่ย ถ้าถ้าถ้าทำนะเหรียญขึ้นเร็วมาก อันเนี้ยเขาผลักดัน เขาผลักดัน ไม่รู้เลยนางจะมาไหมนู่นนะไปโบกมือ bye bye กันละโอ้นี่ไงแม่ได้มงกุฎบ้านพี่จงได้อันดับหนึ่งแล้วป้าเดี๋ยวได้อันดับหนึ่งได้อันดับหนึ่งแล้ว ได้มงอันดับหนึ่งแล้วเมื่อคืนไม่ได้เลยนะเอาเมื่อคืนนี้ได้ได้บ้านใหญ่ไปได้มงกุฎได้มงกุฎอันนี้บ้านหลังนี้ได้ไหมอ๋อได้บ้านดัน บ้านดัน บ้าน เอฟ ซี ได้มงกุฎ <laughs> สนุกเนี่ยเราไปอยู่เงี้ยนะเราได้ใจกันซึ่งกันและกันนะเหรียญก็ขึ้นไวถ้าเราไม่ไม่ปล่อยมือกันอะเหรียญก็ขึ้นไวก็ไม่มีอะไรละเราก็ไปให้ใจซึ่งกันและกันก็วนเวียนกันไป เอ้าได้อีกแล้วบ้านนี้ได้สมาชิก โอเค bye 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 เดี๋ยวนางมาละนางไม่มาก็แล้วแต่ <laughs> ลงคลิปหายากใช่ใช่ใช่เออถ้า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 มีไลน์กลุ่มอะพวกแม่จะเอาไปลงในตู้มันถึงจะตามเจอกันอย่างเบาเกียร์มือไวมากเบาเกียร์นะปอขอเข็นคกขึ้นเขา <laughs> ไม่น้องปอก็แชร์ของนางไปไว้ในตรงไหนตรงหนึ่งได้นะถ้าถ้าถ้าจะวนหานางล่ะแชร์ตรงไหนก็ได้ให้ให้เรารู้ว่าเออเป็นของพี่จงอะนะของพวกแม่จะทำอย่างนั้นแล้วของพี่จงอ่ะบนทุกวันพี่จงหาไม่เจอต้องไปเริ่มต้นใหม่อ่ะของพี่จงพิมพ์ไม่ขึ้น แปลกมาก พิมพ์ไม่เคยขึ้นของพี่จงอ่ะนะเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาปรับเปลี่ยนใหม่หมดอ่ะไม่ไม่ได้อะเออทำอะไรจะได้หนุ่งนี่นั่นนั่นไม่มีอะนะ <laughs> บอกโอเคเขาขึ้นเขาง่ายกว่าใช่ไหม